มันเป็นแบบเป็น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดมีในถาดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทำยังไงบ้าง มีอะไรบ้างค่ะ วันนี้เราใช้โครงไก่นะคะ สี่ตัว น้ำกระเทียมดองค่ะ มีหัวก็ใส่หัวลงไปด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ
เกลือ
เกลือค่ะ ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ
ผงก๋วยเตี๋ยว
เครื่องก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เครื่องก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะคะหมึกแห้งค่ะ
โอเค
ประมาณแปดตัวค่ะ น้ำตาลกรวดค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
กระเทียมพริกไทยรากผักชี
การอบเชยนะคะ และโป๊ยกั๊กค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เตรียมให้พร้อมแล้วจะรู้ว่าง่ายและทำออกมาแล้วอร่อยค่ะ
อ่ะนิ่งด้วยนิ่งลองนิ่งเออมันเป็นบล็อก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 
อ๋ออีกสองอย่างนะคะเราลืมนำเสนอวัตถุดิบอีกสองอย่างที่สำคัญค่ะ ที่ทำให้น้ำซุปอร่อยค่ะ หัวไชเท้าค่ะ เราใช้หนึ่งหัวใหญ่ๆนะคะ ประมาณห้าขีดค่ะ ห้าร้อยกรัมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ มะระค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระต้องมีมะระไม่ขาดค่ะ เป็นมะระจีนเราใช้ทั้งหมดหนึ่งลูกค่ะ รวมทั้งเป็นผักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมกันค่ะ โขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เพื่อนำไปใส่น้ำในหม้อน้ำซุปนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปกันค่ะ เราต้มน้ำไว้จนเดือดแล้วนะคะ ควันก็จะออกเยอะไปหน่อยอาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะ นี่คือน้ำทั้งหมดสามช่องค่ะ ช่องเล็กๆคือเป็นน้ำลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวและผักค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่โครงไก่ของเราลงไปเลยค่ะ ช่องละสองตัวนะคะ เราต้องการน้ำซุปเข้มข้นนัวๆด้วยรสชาติของกระดูกไก่ค่ะ ตอนแรกจะใส่ตัวเดียวนะคะ แต่ตอนหลังคิดได้ค่ะ ต้องใส่เพิ่มไปอีก ช่องละหนึ่งตัวค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ ที่เราโขลกรวมกันแล้วนะคะ แบ่งเป็นสองช่องเท่าๆกันค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แบ่งเป็นสองช่องเท่าๆกันค่ะ ไขมันเริ่มลอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกทีหลังค่ะ ใช้โครงไก่ก็จะมีส่วนของไขมันปะปนมาด้วยค่ะ ใส่ผงก๋วยเตี๋ยวลงไปค่ะ เป็นผงก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ แต่ตัวนี้เป็นหัวผักกาดค่ะ พูดผิดไม่ใช่ห่อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ใช่ห่อซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นหัวผักกาดค่ะ หัวไชเท้าค่ะ สีขาวๆเหมือนกันค่ะ ต้องขออภัย ใส่หัวไชเท้าลงไปสองช่องอย่างละเท่าๆกันค่ะ ทุกอย่างหารสองค่ะที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ ตัวนี้จะทำให้น้ำซุปของเราหวานธรรมชาติเลยค่ะ ใครจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นผักที่ทำให้เกิดรสชาติของซุปที่หวานอร่อยค่ะ ก้านอบเชยค่ะ ใส่ลงไปช่องละสามก้านค่ะ ตัวนี้พลาดลงไปในน้ำลวกผักนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมาคืนค่ะ ตักมาคืนเรียบร้อยค่ะ โป๊ยกั๊กค่ะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้ไปเดินตลาดแต่เช้านะคะ ได้มาครบทุกอย่างค่ะ ยกเว้นหัวกระเทียมดองค่ะ ได้แต่น้ำค่ะ ไปตลาดสายไปหน่อยค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพิ่มสีสันของก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ใครชอบเข้มกว่านี้ใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ไม่แซ่บสูตรไหนก็ อาจจะแซ่บเหมือนกันค่ะ อันนี้ล้อเล่นนะคะ เอาขำๆค่ะ ใส่หมึกแห้งลงไปค่ะ ช่องละสี่ตัวแล้วแต่ขนาดนะคะ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ของ หมึกแห้งค่ะ นี่คือชุด ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ชุดก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ช่องละหนึ่งห่อนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงเครื่องเทศทั้งหลายที่เราใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะตักน้ำซุปยากค่ะ เพราะว่าต้มให้เข้มข้นพอใจแล้วค่ะ บางส่วนก็จะจมลงไปในน้ำค่ะ จะไม่ลอยนะคะ ส่วนไหนที่ลอยเราสามารถตักอ่อนตักออกก่อนขายได้เลยค่ะ แต่ส่วนมากจะจมนะคะ ที่เราทำมา ใส่โครงไก่เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เพราะเมื่อกี้กลัวน้ำล้นค่ะ แต่เสร็จแล้วไม่ล้นค่ะ ใส่ลงไปได้อีกค่ะ ฟองที่เกิดขึ้นนะคะ ตักออกเลยค่ะ ในส่วนของก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้ใช้โครงไก่ก็จะมีไขมัน มากนิดนึงก็ตักออกได้ค่ะ ผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้คนอก็ได้ค่ะ ตัวนี้เราใช้ผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปค่ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ข้างละช่องละสามช้อนโต๊ะค่ะ โดยประมาณอาจไม่ถึงค่ะ ประมาณสองค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนัวๆนะคะ ที่เป็นฝุ่นๆที่เห็นนี่คือไขมันและฟองค่ะ เราตักออกทีหลังค่ะ ให้เขาเป็นมากกว่านี้ก่อนค่ะ จะได้ตักง่ายๆค่ะ เราก็จะใส่สะโพกไก่ลงไปด้วยค่ะ ช่วงที่ติดขานะคะ ช่วงขาช่วงสะโพกไก่ค่ะ เราใส่ข้างละหนึ่งชิ้น สองชิ้นก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นการตุ๋นน้ำซุปนะคะ นี่ไขมันเริ่มลอยขึ้นเราก็จะตักออกนะคะ ตักออกให้หมดเลย ลดไขมันลงค่ะ ไขมันจากโครงไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมมะระกันค่ะ เพื่อนำไปใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราเป็นซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ นี่คือมะระที่หั่นเราหั่นแล้วนะคะ เราจะเอาไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปเพื่อลดความขมค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่มะระลงไปค่ะ เราไม่ต้องต้มจนเปื่อยนะคะ ต้มแค่สุกค่ะ เราก็จะทิ้งเวลาไว้ให้เขาเดือดและสุกค่ะ แล้วเราก็จะตักไปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะ ก็เดือดเรียบร้อยนะคะ พอสุกแล้วเราก็จะตักออกค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกประมาณนี้นะคะ เราต้มใส่เกลือด้วยเพื่อลดความขมค่ะ เวลาเรานำไปใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็จะไม่ขมค่ะ ขมก็ขมน้อยมาก แต่วันนี้ไม่ขมเลยค่ะ แต่ได้กลิ่นมะระค่ะ อร่อยเป็นยาค่ะ ใครชอบเมนูสุขภาพทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ แล้วก็ใส่มะระที่ต้มไว้ลงไปค่ะ ตุ๋นรวมกันนะคะ นี่คือน้ำมันและฟองคาวของไก่ที่ลอยขึ้นมาเราตักทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นคือน้ำมันล้วนๆนะคะ เราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เดือดจากนั้นเราไปไปเตรียมกระเทียมเจียวกันค่ะ วันนี้ไม่มีแคบหมูนะคะ เสียใจมาก หาซื้อไม่ได้ ไปตลาดสายค่ะ มันหมูหมดค่ะ อดกินกากหมูเลยค่ะ เราอยากตั้งใจอยากทำกากหมูกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวกากหมูค่ะ แต่ไม่ทันค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กระเทียมเฉยๆก็ได้ รุ่นนี้แล้วกระเทียมเจียวไม่มีไหม้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นนะคะ แต่เคลียร์กระเทียมให้ออกจากน้ำมันค่ะ เพื่อจะได้ไม่ไหม้ค่ะ
เชื่อเลยจ้า
น้ำซุปของเราเดือดแล้วนะคะ เราจะตุ๋นจนไก่ของเราเปื่อยค่ะ
กดกด
ไม่ได้เปื่อยมากนะคะ ตุ๋นพออร่อยค่ะ เอาช้อนตักได้ไม่ต้องใช้มือฉีกค่ะ
มาฝั่งนี้ด้วยจ้า
นี่คือหน้าตาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเราค่ะ
อืมอืมโอเค
เข้มข้นนัวๆนะคะ
โอเคค่ะ
นี่คือไก่ที่ตุ๋นเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ขึ้นมาโชว์เลยจ้า แล้วเราก็จะตักออกจ้า
เราทำให้ดูเฉยๆนะคะ เราไม่ได้ทำจำนวนมาก
โอเค
ถ้าทำจำนวนมากก็จะตักออกใส่หม้อตุ๋นอีกต่างหากค่ะ หลังจากที่สุกในหม้อน้ำซุปแล้วค่ะ
วันจ้า โอเคจ้า
วันนี้ได้แค่สองชิ้นค่ะ ทำแค่สองชิ้น เพราะว่าทำเสร็จไม่มีใครทานค่ะ มีแต่ลูกสาวทาน ทานไม่หมดค่ะ ที่เหลือมันจะเหลือแล้วก็เสียดายค่ะ เราทำตุ๋นมาแค่นี้กับโครงไก่สี่โครงไก่ค่ะ ซึ่งสามารถทำเป็นไก่ฉีกได้อีกค่ะ ถ้าทำเป็นเมนูขายเราก็จะตุ๋นเยอะกว่านี้ค่ะ ส่วนโครงไก่ก็เป็นเมนูพิเศษที่สามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ คอไก่ตูดไก่โครงไก่สั่งได้หมดค่ะ เวลาขายก๋วยเตี๋ยวไก่ถ้าขายแบบเมนูพิเศษต้องใช้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกะละมังค่ะ ใช้กะละมังใหญ่ๆแล้วใส่โครงไก่หรือว่าชิ้นไก่ลงไปด้วยเยอะๆค่ะ ขายเป็นชิ้นๆค่ะ ราคาตามคุณภาพและ ต้นทุนที่เราทำไปค่ะ ก็คำนวณให้ดีขายดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเราค่ะ วันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ เพราะว่าออเดอร์ลูกสาวเป็นเส้นหมี่ค่ะ ถั่วงอกค่ะ ชามโตๆเลยนะคะ ไม่ต้องเรียกชามนะคะ เป็นกะละมังเลยค่ะ นี่คือไก่ที่เราตุ๋นเมื่อสักครู่นะคะในน้ำซุปนะคะ
ใส่มาอีก มาจ้า
สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ใครชอบน้ำที่เข้มกว่านี้ใส่ซีอิ๊วดำได้เลยค่ะ นี่เราชอบเข้มข้นประมาณนี้ค่ะ นี่คือมะระที่ตุ๋นร่วมกันนะคะ ผักทั้งหลายและเครื่องปรุงค่ะ ส่วนตรงกลางนี้คือเป็นส่วนของคอโครงไก่โครงไก่ค่ะ โครงไก่ค่ะ เราก็จะแถมคอโครงไก่ให้ลูกสาวหนึ่งชิ้นค่ะ เพื่อให้มีไก่ในกระมังเยอะๆค่ะ
แล้วนี่ล่ะ อันนี้กับอันนี้ด้วยกัน
หมากแถมค่ะ นี่คือการแถมนะคะ
โอเค
แถมพิเศษ
ขอบ อืม
เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำอีกนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ
ทับกุ้ยช่าย
ใส่อะไรบ้าง
อืมพี่ดิ
ถั่วงอกสดค่ะ
เยอะไหม
ตั้งฉ่ายค่ะ
ข้างๆกัน
เออนั่นแหละ
กระเทียมเจียวค่ะ
นี่นะ
อืม
น้ำส้มค่ะ ปั่นรวมกับกระเทียมและน้ำตาลทรายค่ะ
ไม่ยัง
เอามา
เอางี้นะ
เออ
น้ำตาลทรายค่ะ ชอบหวานมากใส่มาก ชอบหวานน้อยใส่น้อย ไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ
ยัง
ใบหอมใบผักชีหั่นรวมกันค่ะ พริกผงค่ะ ตามชอบค่ะ แล้วก็จะปรุงตามรสชาติที่เราชอบเลยนะคะ พริกไทยค่ะ
พอจ้า
น้ำปลา
น้ำปลาจ้า เทเลยจ้า
น้ำปลาค่ะ
ใส่ไปเลย
โหระพามาตกแต่งให้สวยงามค่ะ น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ มะระค่ะ ชอบมากๆก็ใส่มากๆค่ะ เมนูนี้สุขภาพมากๆค่ะ มะระของเราไม่ขมเพราะว่าเราแช่น้ำเกลือและบีบมะนาวลงไปค่ะ ก็ไม่ต้องแช่นานนะคะ เดี๋ยวความเหี่ยวจะมาเยือนค่ะ แช่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งกะละมังนะคะ อันนี้สำหรับลูกสาวค่ะ เขาชอบทานก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมดนะคะ ไม่ใช่น้อยๆเขาทานหมดนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่อ้วนค่ะ หน้าตาสวยๆ น่าทานแบบนี้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ตุ๋นค่ะ เดี๋ยวอีกชามนึงอันนี้ให้ผู้สูงวัยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยค่ะอันนี้คือถ้วยนะคะ
เอาเลยจ้า จ้า
ถ้วยกาไก่ค่ะ
เอานะ
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ใช้ถ้วยกาไก่ค่ะ
เอาไปเก็บ เออมาอีกช้อนหนึ่ง
เส้นหมี่เช่นเคยค่ะ เส้นหมี่ลวกด้วย
วางเลยจ้า
ผักถั่วงอกค่ะ เติมน้ำมะระตุ๋นลงไปค่ะ น้ำตุ๋นนะคะ
ปึ๊บวางจ้า
ไก่ฉีกค่ะ
ตรงกลางเลย
พี่สาวไม่ทานเยอะค่ะ เขาบอกว่าอย่าทำให้เยอะนะ
อ่า
ก็ให้ไก่ไป สามสี่ ชิ้นลงไปค่ะ ใบหอมใบผักชีใส่ลงไป ตั้งฉ่ายใส่ลงไปค่ะ
น้ำตาลทรายจ้า
ก็ปรุงรสชาติเดิมๆค่ะเครื่องปรุงเดิมๆนะคะ
กลางเลยค่ะ มาทางนี้
กระเทียมเจียวค่ะ เจียวหอมๆเหลืองๆค่ะ
หนึ่งช้อนจ้า นั่นแหละจ้า มาเลยจ้า เออเอาไปเลย
น้ำตาลทรายค่ะ ปรุงได้เลยตามรสชาติที่ต้องการนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนู
นิดหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระค่ะ
แต่พอเห็นสีเดี๋ยวเรา
หน้าตาน่ารักน่ารับประทานสีสันชวนแซ่บเลยค่ะ
จ้า
ทำง่ายๆนะคะ
นี่
อร่อย ลองทำดูค่ะ สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ
เสร็จแล้ว
ไปกันค่ะ
เดี๋ยวเยอะๆจ้า โอ้ย เสร็จแล้วจ้า น่ากินอีกแล้วค่ะ ปังๆนะคะร้อยร้อยล้านวิวค่ะ